บริษัทนิชคาร์กรุ๊ปจำกัด ผู้นำเข้าและตัวแทนจำหน่ายแมคลาเรนอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย หรือ GT รถยนต์สุดหรูสัญชาติอังกฤษจากค่ายแมคลาเรนนับเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของค่ายแมคลาเรนที่ได้ฉีกกฎความเป็นรถซุปเปอร์คาร์ให้แตกต่างไปจากรถทุกรุ่นที่ผลิตออกมาสู่ตลาด โดยรถยนต์ประเภท GT ดั้งเดิม ได้รับการออกแบบให้เดินทางไกลด้วยความเร็วสูง ออกแบบทันสมัยสะดวกสบาย และสามารถขับขี่ได้เหมือนรถสปอร์ตแท้ๆ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่ใส่ถุงกอล์ฟได้ 2 ใบ หรือพื้นที่เก็บสัมภาระท้ายรถ ด้วยความจุขนาด 420 ลิตร และอีก 150 ลิตร ที่บริเวณด้านหน้าค่ะ อย่างไรก็ตามหัวใจของ GT คือขุมพลัง V8 40 TE 4.0 ลิตร Twin Turbocharged ให้กำลังและแรงบิดมหาศาล รวมทั้งได้รับการปรับแต่งเพื่อการขับขี่ที่มีประสิทธิภาพ ระบบ Proactive Damping Control ล่าสุดสำหรับช่วงล่างปีกนก 2 ชั้น สร้างความสะดวกสบายในการขับขี่ในแมคลาเรนมาก่อน มีระบบควบคุมความเร็วคงที่ และโมโนโคคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ GT มีน้ำหนักเบาและทำความเร็วสูงสุดสำหรับเครื่องยนต์ V8 ขนาด 4.0 ลิตรเทอร์โบคู่ ผลิตกำลัง 620 แรงม้า และแรงบิด 630 นิวตันเมตร อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพียงแค่ 3.1 วินาทีค่ะ แมคลาเรน GT ได้รับการออกแบบเพื่อให้มีความสะดวกสบาย และผสานรวมเข้ากับความคล่องตัวในการขับขี่ที่เร้าใจอย่างไม่เคยมีมาก่อน ในขณะที่ GT แท้ๆนั้นจำเป็นต้องมีพื้นที่เก็บสัมภาระที่เพียงพอนอกจากนี้ยังใช้วัสดุไฮเทคน้ำหนักเบา เพื่อห้องโดยสารที่ทันสมัยและสวยงาม แทนการตกแต่งภายใน โดยรับการสร้างสรรค์ขึ้น โดยใช้วัสดุคุณภาพสูงที่ดูหรูหราทันสมัย เช่นในห้องโดยสารมีการใช้หนังแท้คุณภาพสูง ขณะเดียวกันยังมีฉนวนกันเสียงรอบตัวรถ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่เงียบและน่าดึงดูด เหมาะสำหรับการเดินทางไกลด้วยความเร็วสูง โดยนิชคาตั้งค่าตัวเริ่มต้นที่ 23.9 ล้านบาทค่ะ